วันนี้ก็ เดี๋ยวมีข้อมูลมาแชร์นะครับ เกี่ยวกับตัว Bitcoin เนอะจริงๆเป็นข้อมูลค่อนข้างหลายข้อมูลหน่อย แต่แต่ละข้อมูลเนี่ยจะไปเร็วนิดนึง โดยส่วนมากจะเป็นข้อมูลที่ บอกว่า วาฬเนี่ยยังคงสะสมอยู่ วาฬยังคงสะสมอยู่นะ ก็ เดี๋ยวก่อนเริ่มต้นเนี่ย ผมขอแวะดูราคา Bitcoin กันนิดนึงเนอะ อัปเดตกันนิดนึงว่า เฮ้ย ช่วงสงกรานต์เนี่ยราคา Bitcoin เท่าไหร่ Fear and Greed ตอนนี้ 27 เนี่ยก็ยัง fear อยู่นะพี่ พี่เห็นไหมว่า fear มันเป็นกลุ่มที่ ผมว่าน่าจะ ถึงเดือนแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณเดือนแล้วนะ เฮ้ย Ethereum ขึ้นมา 1,650 ว่ะพี่ เอ้ย เอาเรื่องนะ นี้ตอนนี้ผมลุ้น Ethereum ให้ขึ้นไปสัก 1,800 1,900 ก่อน เอา step ทีละหน่อยทีละหน่อยก่อนค่อยๆขึ้นนะ ส่วน Bitcoin พี่จริงๆ Bitcoin ถือว่า ขึ้นสวยนะ แบบ ลงไปแข็งแกร่งอะลงไปแป๊บเดียวนะพี่เนี่ย ถ้ามองอะ ตั้งแต่วันที่ เท่าไหร่อ่ะ6 6อ่ะ4 7แล้วกันเนี่ย ลงไปวันที่7อ๋อ แต่ก็ลงไปหลายวันอยู่ แล้วก็ขึ้นมาวันที่8นิดนึง แล้วก็ลง แล้วก็ขึ้น เอาจริงแข็งแกร่ง สวยเลยนะ เอาจริง ถ้าให้เทียบระหว่างแบบ sideway ไปเลย กับลงแบบนี้ แบบนี้สวยกว่า แบบนี้จะกลับตัวเร็วกว่า อย่างที่เราเคยคุยกันเนาะ มีแค่2ทางเลือก ถ้ายังเชื่อว่าเป็นกระทิงอยู่เนี่ย ก็ sideway นาน แต่ถ้าไม่อยากเจ็บนาน ให้ลงให้ลึก ถูกไหม นี่ก่อนไปดู research นี่ผมขอแวะนิดนึง พอดีผม ลองตีเทรนกราฟดูเนาะ ซูมเข้าไปเป็น 4 ชั่วโมงนะ เป็นราคา Bitcoin 4 ชั่วโมงเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น day เนี่ย มันยังไม่ยาวมาก นี่พอเป็น 4 ชั่วโมงเนี่ย ถ้าพี่จำได้ไอ้เส้นสีขาวนี่ยังเป็นเส้นเดิมเนาะ เส้น 70,000 80,000 90,000 โอเคไหม ทีนี้ผมลองดู เฮ้ย โอเคแหละ ตอนนี้มันเป็นเทรนแบบ downtrend นะ อย่างนี้เขาเรียกว่า downtrend รอว่าเมื่อไหร่ อันดับแรกก่อนนะ มีให้เลือกแค่ว่า รอเบรก 90,000 เส้นนี้ หรือ จะเบรกเส้นสีเหลืองด้วย ถ้าเบรกเส้นสี เบรก 90,000 แล้วเบรกเส้นสีเหลืองเร็ว เทรนก็จะเปลี่ยน แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ โอเคไหม แต่ถ้าไม่เบรก 90,000 ขยับออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณ ช่วง เนี่ย ประมาณ ต้นพฤษภาเนี่ย ก็คือจะเบรก ที่เป็น downtrend ก่อนแล้วค่อยเบรก 90,000 ก็ต้องรอดูว่า จะเป็นช่วงไหน แต่ว่าถามว่าตอนนี้ ถือว่าดีไหมสำหรับส่วนตัวผมโอเคนะ ผมรู้สึกว่า มันลงหลุด 80,000 มาทั้งหมดเนี่ย ครั้งนี้ครั้งแรกเนาะ แล้วเด้งขึ้นเร็ว แล้วก็หลุดมาอีกครั้งที่2ซึ่งครั้งที่2เนี่ย ทบทวนกันอีกทีนึงเนาะตามรายงาน research ของ Glassnode เนี่ยบอกว่าตอน 76,000 เนี่ย ไอ้ short term holder อ่ะเขาขายตอนนั้นไปเยอะมาก น่าจะตกใจตรงนี้ขายตรงนี้ไปเยอะมากนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นมา ส่วนตรงนี้ยังไม่มี report เท่าไหร่ แต่ report ที่เราอ่านกันในไลฟ์เมื่อน่าจะครั้งสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยคือมีวาฬเก็บสะสมที่ 79,000 ถ้าใครจำได้นะ น่าจะเมื่อวานมั้ง น่าจะเมื่อวานนะ วาฬมีการเก็บสะสมที่ 79,000 แบบเยอะมากประมาณ 4-5 หมื่นบิตคอยน์โดยประมาณนะ ทีนี้มันก็เลยเด้งขึ้นมา ที่ผมบอกอ่ะเฮ้ยวาฬเก็บสะสมนะ แล้วมันแข็งแกร่งจริงมันเด้งขึ้นมาเนี่ย พี่จะ 85,000 อยู่แล้วอะรอบนี้ถ้าขึ้นสวยๆ ทะลุเลยก็ดีเนาะไม่จะได้ไม่ต้องไปรอนาน ทะลุเลยก็อาจจะใช้เวลา อาจจะหลังสงกรานต์อาจจะเห็นข่าวดีก็ได้นะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวรอดูนะครับอ่ะให้เห็นก่อนว่าเรารอเบรกไม่เบรก 90,000 ก็เบรกเส้น downtrend นะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึง ส่วนข้อมูล เดี๋ยวขอก่อนที่จะไปตรงนั้นขอกลับมาอันนี้นิดนึง อยากคุยเรื่องนี้นิดนึง ไอ้ค่านี้นะ short term holder SOPR อันนี้ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะ แต่อยากให้ข้อสังเกตหนึ่งพี่ คือตอนนี้ค่านี้มันลงไปหลุด 1ใช่ป่ะ หลุด 1 เป็น 0.999 เนี่ย มันอารมณ์ทำแบบเนี้ย หลุดเหมือนกัน ทีนี้ไอ้รอบเนี้ยไม่หลุดพี่ ถ้าพี่ดูจริงๆอ่ะจะเป็นเลข1นำหน้าเสมอ เห็นป่ะ ไม่มีครั้งไหนหลุด พอไอ้ที่มันไม่หลุดอ่ะ แปลว่ามัน sideway ซึ่งมันแปลว่าไม่ลงลึก พอมันไม่ลงลึกมันเลย sideway ไง ที่เราบอกว่ามี2ทางเลือกคือ ถ้า sideway ก็ sideway นานหน่อย แต่ถ้าลงลึกอ่ะ ก็จะกลับตัวเร็ว แล้วรอบเนี้ย ไม่รู้ว่าจะตีความว่าลงลึกได้ไหม เพราะว่ามันลงเลย1มา มีโอกาสไหมที่จะเป็นเส้นรูปแบบนี้ ถ้าเป็นรูปแบบนี้ก็คือ ตรงนี้ใช้เวลา15วัน สมมตินะ สมมติถ้าเป็นรูปแบบนี้ อีก15วันอ่ะ พอจะกลับตัวไหม เช่นกลับตัวมาเป็นเลข1เหนือ1ได้ไหม อีก15วันก็ประมาณครึ่งเดือนหลังสงกรานต์ครึ่งเดือนหลังก็คือปลายเมษาเนี่ยเป็นไปได้ไหม เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึง ทิ้งคำถามไว้เฉยๆ ทิ้งคำถามไว้เฉยๆนะ แต่พวกนี้ไม่ต้องกะเก็งมันหรอกพี่ พวกนี้เนาะ แต่เราเอามาให้ดูเฉยๆไง เพราะยังไงเราก็ DCA อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าข้อมูลที่จะแชร์ก็คือ เริ่มจากอันนี้ละกัน ทั้งหมดวันนี้เป็นข้อมูลจาก CryptoQuant เนอะแล้วก็ไล่เรียงข้อมูลมาเรื่อยๆแล้วกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมแชร์ Glassnode เยอะ เหตุผลที่ชอบ Glassnode เพราะว่าจริงๆ research ผมอ่านมาหลายที่นะพี่ต้องบอกก่อน หลายที่ Delphi อะไรหลายหลายหลายที่อ่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวชอบ Glassnode ที่สุด เพราะว่า Glassnode มันมีความเป็นraw data และเขาเหมือนเอา Data มาให้เราดูทุกมิติ และเขาไม่ได้ชี้นำมาก เรามีหน้าที่ในการดู Data และวิเคราะห์เอง อันเนี้ยผมชอบแบบนี้ แต่ของส่วน CryptoQuant นะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ พี่ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ส่วนสำหรับผมที่ผมอ่านคือ CryptoQuant เนี่ย มันเหมือนกับว่า เขามี Data แล้วเขาก็เหมือนให้เราดูในมุมมองที่เขาอยากจะนำเสนอ สมมุติว่าทรงเนี้ยมันเป็นทรงสี่เหลี่ยมเนี่ย สมมุติว่ามันมีสี่สมมุติว่าทรงเนี้ยมันมีสี่หน้า บางทีเขาอยากจะนำเสนอแค่2ด้านอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกแค่2ด้าน ซึ่งผมก็เลยมองว่าบางทีถ้าคนที่เหมือนอ่านมาไม่เยอะมากอ่ะก็อาจจะถูกข้อมูลลวงได้ว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแชร์กันนะ แต่ว่าพี่อ่านรู้สึกยังไงก็ว่ากัน ผมยกตัวอย่างง่ายๆ อันนี้เขาบอกว่า large investor เนอะมี demand ในการสะสม Bitcoin ในอัตราเร่งที่มีอัตราเร่งที่สูงขึ้นกว่าเหมือนค่าเฉลี่ย 30 วันที่ผ่านมาแต่ทีนี้ที่เขาบอกว่า large investor เนี่ย โอเคตรงเนาะ large investor ก็คือ 1,000 ถึง 10,000 Bitcoin ไง มีอัตราการสะสมที่เร็วขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยที่ผ่านมา เนี่ย อันนี้ที่ผมบอกว่ามันมี1มุมมอง แต่คำถามก็คือ อ้าว แล้ววาฬที่ตัวใหญ่กว่านี้ล่ะ 10,000 BTC ขึ้นไปมันก็มีอยู่ถูกไหมคำถามคือแล้วถ้า 10,000 BTC มันขายล่ะ คือยังไงอะไรเงี้ย เนี่ยคือในมุมผมอะผมมองว่าเขานำเสนอแค่นี้ไง แต่ถ้าเป็นทาง Glassnode เนี่ยเขาจะมีให้ครบเลย ตั้งแต่ต่ำกว่า1 Bitcoin 1 ถึง 10 Bitcoin พี่เข้าใจที่ผมบอกไหมว่าอย่างกะไอ้ CryptoQuant เนี่ยเขาจะนำเสนอแค่ส่วนหนึ่งอันนี้เอามาแชร์แล้วกันว่าเนี่ยโดยวันข้อมูลวันนี้นะจะเป็นแนวนี้หมดเลยว่าวาฬสะสม BTC ในช่วงประมาณสักไม่เกิน1เดือนมาเนี่ยไอ้ช่วงที่ราคาลงเนี่ยวาฬสะสม BTC อยู่อันนี้อันที่1เนาะซึ่งอันนี้จริงๆเคยแชร์ไปแล้วแหละวันที่10 เมษายนนะโอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวขอเช็คหน้าจอแป๊บหนึ่งว่าขึ้นป่ะโอเคขึ้นต่อไปก็คือเนี่ยเขาบอกว่ามี Massive นะครับ Bitcoin 3.6 billion เลยนะ Info เข้ากับเขาเรียกว่าประมาณว่ามี Bitcoin จำนวนมากเลยมูลค่าขนาด 3.6 billion เนี่ย มี address ที่เก็บสะสม หมายถึงทุกๆ address นะ รวมกันอะเอาง่ายๆว่ามันไม่ได้เป็นการกระจายตัวออก แต่มันเป็นการในแต่ละ address ที่สะสมอะมันสะสมเป็นบวกเนี่ยมีการสะสมนะครับ เนี่ย Bitcoin มีการสะสมถึงเนี่ย 48,575 BTC เลยนะ ถือว่าเป็นการสะสมที่ใหญ่ภายใน 1 วันเนี่ย นับตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ปี 2022 พี่เห็นไหม การสะสมต่อณตอนนี้เนี่ย ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อไหร่ หลังไอ้นี่ หลังทรัมป์ประกาศภาษีถูกไหมเนี่ย วันนี้วันที่ 11 เนาะ เนี่ยถ้าเราหยอกดูกราฟเนาะเนี่ยพี่เห็นไหมโหวันนี้มันสะสมเยอะมากเลย จะเห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ยบิตคอยน์ก็ถูกสะสมอยู่เยอะเนาะ โดยเฉพาะวันล่าสุดที่เขาบอกเนาะ นี่นะครับ ก็ต่อไปส่วนใหญ่เป็นข้อมูลแนวนี้หมดเลยเพื่อให้พี่เห็นเนาะ นี่เขาบอกว่าอ่ะวาฬวันนี้วันที่เท่าไหร่ 11 เหมือนกัน วาฬไม่หวั่นไหวนะ แล้วก็ยัง continue ในการสะสมบิตคอยน์อยู่ ซึ่งวันที่ 11 ก็เป็นวันที่โกลาหลวุ่นวายเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ไหมโดยประมาณนะ ประมาณแบบ เริ่มเขาเรียกว่าอะไร เริ่มโกลาหลเสร็จแล้วก็เริ่มที่จะ เฮ้ย เริ่มมีข่าวดีกลับขึ้นมาบ้างนะ จริงๆ ใครไปตกใจขายตอนประมาณแบบโหยิ่งลงไปลึก 74,000 อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยน่าอันนี้เขาเรียกว่าต้องเก็บมาสะสมใหม่นะพี่ต้องเก็บสะสมใหม่ แนะนำว่าให้เก็บสะสมเป็นแบบเก็บออมระยะยาว อันนี้เราจะได้ไม่ตกใจเนาะเขาบอกว่ามี wallet ขนาดใหญ่ใช่ไหมที่เข้าร่วมในการเก็บสะสมบิตคอยน์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นวาฬที่แบบเก็บตัวคือวาฬใหญ่เลยนะ มากกว่า 100,000 BTC เนาะตั้งแต่เริ่มเดือนมีนาโอเคเขาก็นับ ถ้าเดี๋ยวเราลองดูกราฟสิกราฟอันสีดำนี่คือราคาเนาะราคา แล้วก็ total balance คือสีน้ำเงิน ตั้งแต่มีนาก็ประมาณตรงนี้นะ ถ้าดูจากกราฟข้างล่างเนาะตรงนี้มีนาเนี่ยตั้งแต่มีนาตรงเนี้ยเพราะมีนาก็เริ่มแบบลงมาแล้วใช่ไหมพี่เนี่ยเห็นพี่เห็นราคาป่ะคือราคามันลงมาตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาเอาง่ายๆตั้งแต่มีข่าวว่า Bybit ถูกแฮ็กอะหลังจากนั้นทุกคนก็เริ่มกลัว ถ้าพี่จำบรรยากาศได้พี่จำได้ใช่ไหมพอมีข่าว Bybit ถูกแฮ็กปั๊บโอเค 20 กุมภาราคาทรงๆแล้วไม่ทำ all time high แถมมีการเทขายออกมาพี่เห็นไหมในขณะที่วาฬตรงนี้เดือนมีนาเก็บสะสมเพิ่มเนี่ยตั้งแต่เก็บสะสมถ้าดูจากราคาก็ประมาณ 85,000 พี่เห็นไหมเนี่ยช่วง 85,000 เฉลี่ยลงมานี่เขาเก็บสะสมเพิ่มขึ้นสูงสูงเลยนะพี่เห็นปะ วันนี้ก็จะเป็นข้อมูลแนวๆนี้แหละ เพื่อให้พี่ เห็นว่าเฮ้ย ในขณะที่ short term holder ขายเนี่ย ถ้าจำมันได้ผมพยายามนำเสนอว่า เฮ้ยพี่ short term holder ขายนะ ไม่ใช่วาฬขายนะ เห็นไหม ถ้าเป็นสภาพแบบเนี้ย มีโอกาสกลับตัวสูง พี่นึกออกปะ พี่ว่าใครจะเป็นคนที่ขาดทุน ไม่น่าใช่วาฬใช่ไหม น่าจะเป็น short term holder ถูกไหมแล้วก็อันนี้เขาก็บอกว่า ตอนช่วงที่ตลาดมันลงเนี่ย วันนี้วันที่ 12 นะ วันนี้วันที่ 12 BTC วาฬเนี่ยไม่ได้ออกนะ ก็คือแบบยังอยู่นะ ไม่ได้แบบเฮ้ยเทขายหนีไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ที่ตอนช่วงที่คนบอกว่าเฮ้ยจบรอบแล้วพี่จำได้ใช่ไหมตอนที่ราคามันลงมา หลังจากหลุด 90,000 อ่ะ ทุกคนมองลงหมด พี่จำบรรยากาศได้กันเนาะไม่ว่าจะเป็นการกดดันเรื่องภาพมาโครที่เป็นภาษีที่ทรัมป์กำลังขู่ขึ้น ทุกคนมองลงหมดนะพี่ตอนนั้นน่ะโหมองกันไปราคาแบบ 60,000 บ้าง 40,000 บ้างอะไรก็ว่าไปเนาะแต่วาฬยังไม่ออกนะพี่วาฬยังไม่ออก นี่เขาก็มีข้อมูลให้ดูนะ เทียบกันเนี่ย จะเห็นว่าเนี่ยช่วงหลังๆนี่ อันนี้คือการสะสมเนาะสะสมขึ้นมานี่ซูมนิดนึงแล้วกัน ขออนุญาตซูมนิดนึงเนี่ย วาฬ holder จำนวนบิตคอยน์เนี่ยมีการสะสม แล้วก็ตอนที่มันขึ้นไปทำจุด new high ตรงนี้เนาะเขาเทขายมาก่อนทำให้ราคาก็ร่วงลงมา แต่นี่กลับมาสะสมใหม่ ซึ่งไอ้ตรงกลับมาสะสมใหม่เนี่ยถ้าผมประเมินนะก็คงหลังจากต่ำกว่า 90,000 ลงมา อาจจะ 80,000 ต้นหรืออะไรเราไม่รู้นะ แต่เนี่ยประมาณเนี้ย ราคาตรงเนี้ย วาฬกลับมาสะสม แล้วก็อันนี้ น่าจะเทียบให้ดูว่า อย่างตรงเนี้ย เขาบอกว่าไม่เหมือนกัน ถ้าเราดูอันนี้คือ สีดำกราฟบิตคอยน์ ซึ่ง ตัว รอบที่แล้วเนี่ยภูเขาลูกแรกเนี่ยถ้าพี่จำกราฟได้เนอะมันจะขึ้นภูเขา2ลูกใช่ป่ะลูกแรกและลูกที่2ลูกแรกทำ ราคาที่ 63,000 แล้วก็ร่วงลงไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่ทำจุดสูงสุดที่ 67,000 ตรงนี้นะแต่ถ้าเราดูเนี่ย ลูกแรกอะพี่วาฬขายออกแล้ววาฬหนีแล้วพี่ลูกแรกอะวาฬหนีพอวาฬหนีราคาลงใช่ไหม พอราคาขึ้นมาเสร็จวาฬขายต่อสิครับเทคกำไรไปเท่าไหร่ แล้วเพิ่งมาซื้อตอนที่แบบ จุดสูงสุดเลยมาแล้วอ่ะค่อยเริ่มมาเก็บเนี่ยค่อยๆเก็บใหม่ แต่ก็โอเคเก็บใหม่เสร็จใช่ไหมมีขายบ้าง โอเคมีขายบ้างแต่นี่กลับมาเก็บใหม่แล้วตั้งแต่ช่วง ที่เหมือนกับเขาเรียกว่าสถานการณ์มันดีขึ้นอ่ะ เนี่ยตรงนี้เนาะ ผมว่าตรงนี้เผลอๆเนี่ย จำได้ไหมที่ผมแอบสงสัยไอ้ราคาตรงนี้คืออนุมัติSpot Bitcoin ETF ถ้าใครจำได้นะราคาตรงเนี้ยแล้วก็ Sell on Fact มาหน่อยนึงแล้วก็ขึ้นที่ผมบอกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยขึ้นมาเนี่ย Inside หรือเปล่าวะ พี่สังเกตไหมเหมือนวาฬมันเขาซื้อไปพร้อมๆกับที่อาจจะรู้ข่าวแล้วหรือเปล่า แล้วก็เนี่ยเก็บสะสมมาเรื่อยๆ พออยู่จุด peak สุด ถ้าพี่สังเกต พออยู่จุด peak สุด 190,000 take profit ก่อนรอบนึง แต่มันไม่ได้ take แบบนี้ อันนี้ผมพยายามตีความจากภาพที่เขาสื่อนะ ถ้ามันจบภูเขาลูกแรกจริงอ่ะ เขาจะขายแบบนี้ใช่ป่ะ เนี่ยขายเลย แต่นี้ไม่ใช่ นี่ขายเสร็จ ซูมนิดนึงแล้วกัน ขายเสร็จ เก็บต่อแฮะ จะเก็บต่อแล้วไปต่อไหม อันนี้คือคำถามต่อไป เนี่ย มีให้ดู จุดตรงนี้ขาย จุดสูงสุดคือ all time high มันทำตรงนี้ใช่ป่ะ 109,000 เนี่ย แล้วก็ขาย พอขายเสร็จ เมื่อกี้ข้อมูลก็บอกว่าเก็บสะสมใหม่ตอนเดือนมีนาขึ้นมา โอเค ประมาณนี้ละกัน ให้เห็นง่ายๆว่า เฮ้ย ที่ขายกันเนี่ย หลังจากที่ทำ all time high ที่ 109,000 เนี่ย รวมกับข้อมูลในไลฟ์ก่อนๆหน้านี้ที่เราให้ดูว่า short term holder เนี่ย ส่วนใหญ่เป็น short term holder ขาย ตกใจขาย แล้วส่วนใหญ่ขายที่ 76,000 ก็คือไว้ง่ายซื้อตอนแสน ซื้อตอน 90,000 กว่า พอหลุด 80,000 ถือ แต่พอหลุด เอ้ย พอหลุด 90,000 ลงมา 80,000 กว่ายังถืออยู่ แต่พอหลุด 80,000 ลงมา 76,000 ขาย นี่คือ short term holder ซึ่งตอนนี้ Bitcoin เนี่ย ที่เป็นวาฬเนี่ย ส่วนใหญ่อะยังไม่ได้ออก อันนี้จากข้อมูลเนอะ ก็จากข้อมูลนี้เราก็เลยมองว่า น่าจะยังไม่ใช่ bear market น่าจะ อาจจะแล้วกัน <laughs> อาจจะ เราไม่มีใครรู้อนาคตเนอะ ซึ่งในช่องนี้เราก็พยายามทายไปในทางที่ยังไม่ได้มองว่าเป็นฝั่งที่เป็น bear market จนกว่าจะ confirm ว่าเป็น bear จนกว่าจะแบบ เฮ้ย มันชัดแล้วอะ เช่นอาจจะหลุด two market mean ลงไปเยอะ ไอ้ two market mean ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 65,000 นะ อาจจะหลุดลงไปเหลือแค่ 50,000 ต้นๆ อะไรเงี้ย อันเนี้ยอาจจะยอม โอเค อาจจะยอมแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ DCA ไปอะไรเงี้ย อันนี้ก็เอามาให้ดูว่า โอเค เรามารอลุ้นกันนะครับ แล้วก็จากข้อมูลจากไลฟ์เก่านะ ทบทวนนิดนึงก็คือว่า ตอนนี้ภายใน 2 เดือนเนี่ย เราลุ้นให้ราคา Bitcoin กลับขึ้นมาตัดเป็น Golden Cross ถูกไหม ที่ 90,000 ต้นๆ ซึ่งเราก็เชื่อว่าจะทำภายใน 2 เดือน อันนี้ก็คือสิ่งที่เราช่วยกันประเมินนะ โอเคไหม ไม่ใช่ผมคนเดียวนะ พี่ๆด้วยนะ พี่ๆในคอมเมนต์ ถูกไหม เราช่วยกันคาดเดา ช่วยกันคำนวณกับ Data ที่มันแชร์มาจากพวก Glassnode อะไรเงี้ยนะ